ล้วงเหตุผลที่ผู้กุมบังเหียน Chanel ต้องเป็นเวอร์จินี วิอาร์ดมือขวาของปู่คาร์ลดีไซเนอร์ผู้ล่วงลับ ซึ่งเธอได้ร่วมออกแบบกระเป๋ารุ่นดัง Chanel 19 และได้เปลี่ยนโฉมหน้า Chanel ให้เข้าถึงง่ายขึ้น หลังจากดีไซเนอร์ระดับตำนานคาร์ล ลาเกอร์เฟลเสียชีวิตก็ได้สร้างความเสียใจและความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ให้กับวงการแฟชั่น และในเวลาต่อมาสิ่งที่แวดวงแฟชั่นให้ความสนใจไม่น้อย คือใครจะมาทำหน้าที่สืบทอดตำแหน่ง Creative Director ของ Chanel แทนปู่คาร์ล ซึ่งไพ่ก็มาออกที่ Virginie Viard บุคคลผู้เป็นมือขวาของคาร์ล ลาเกอร์เฟลมากว่า 30 ปี นับตั้งแต่เธอเข้ามาฝึกงานเย็บปักถักร้อยกับ Chanel เมื่อปีค.ศ. 1987 ก็แทบจะไม่ห่างจากคาร์ลเลย ไม่ว่าเขาจะไปดูแลโคลเอ เธอก็ได้ติดตามไปด้วยและกลับมาร่วมงานกับ Chanel อีกครั้งในปีค.ศ. 1997 พร้อมกับคาร์ล กว่า 30 ปีที่ Virginie Viard อยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสตูดิโอของ Chanel และการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของดีไซเนอร์ระดับโลกคาร์ล ลาเกอร์เฟลทำให้ Chanel ต้องเลือกผู้รับช่วงต่อ ซึ่งคนที่เหมาะสมที่สุดก็คือ Virginie Viard นั่นเองค่ะ แม้ว่าชื่อของเธอจะไม่เป็นที่รู้จักของคนนอกวงการแฟชั่น แต่คงไม่มีใครจะรู้จัก Chanel ดีไปมากกว่าเธออีกแล้ว ตั้งแต่เธอขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการสตูดิโอของ Chanel ก็หมายความว่าเธอเป็นคนรับผิดชอบในการสร้างจินตนาการของคาร์ล ลาเกอร์เฟลให้กลายเป็นจริง โดย Virginie Viard เคยให้สัมภาษณ์ว่า ฉันทำให้คอลเลกชันมีชีวิตขึ้นตามภาพร่างของเขา ฉันประสานงานกับทีมงานซัพพลายเออร์ เลือกผ้าและวัสดุต่างๆ ทันทีที่ฉันได้รับภาพร่างของเขา กระบวนการทำงานก็จะเริ่มขึ้น ฉันพยายามทำให้เขาพอใจและฉันก็ชอบที่จะทำให้เขาประหลาดใจเช่นกัน แม้ว่าแบรนด์แฟชั่นใหญ่ๆ จะหันไปหานักออกแบบที่มีชื่อเสียงใหม่อยู่เรื่อยๆ เพื่อสร้างสรรค์ผลงาน แต่แนวทางนั้นมาพร้อมกับข้อเสีย เพราะนักออกแบบแบรนด์เนมที่มีชื่อเสียงมักจะสร้างวิสัยทัศน์ของตัวเองให้กับแบรนด์ในขณะที่มีแนวโน้มจะออกไปหลังจากนั้นไม่กี่ปี ซึ่ง Chanel รู้ว่า Virginie Viard คุ้นเคยกับการทำงานของแบรนด์และไม่น่าจะทิ้ง Chanel ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า อย่างไรก็ตาม Chanel เป็นแบรนด์ที่แสดงให้เห็นว่าชอบความมั่นคงมากกว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นครั้งคราว เพราะตั้งแต่โคโค่ Chanel จากไป คาร์ล ลาเกอร์เฟลก็เข้ามาดูแล Chanel จนวาระสุดท้ายของชีวิต และ Chanel ภายใต้การดูแลของ Virginie Viard Creative Director คนใหม่ ก็เห็นได้ชัดว่าเธอยังคงรักษา DNA ของแบรนด์ให้คงอยู่ในทุกคอลเลกชันที่ทำออกมา จนผลงานเป็นที่ยอมรับของ Chanel Lover ด้วยความที่เข้าถึงง่าย สีสันสดใส และดูเด็กลง สำหรับครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าแพรวจะมีอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันอีกฝากติดตามกันด้วยค่ะ